ที่จังหวัดศรีสะเกษค่ะที่นั่นมีการจัดประกวดนะคะการสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ค่ะเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้น้องๆน้องๆเยาวชนนะคะรวมถึงประชาชนด้วยได้มีเวทีในการแสดงออกนะคะถึงความคิดสร้างสรรค์และก็ร่วมกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับสังคมได้ด้วยนะคะไปที่โรงเรียนสตรีสิริเกศค่ะมีการประกวดสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้แบ่งการประกวดออกเป็นทั้งหมดสามประเภทด้วยกันนะคะก็คือประเภทสิ่งประดิษฐ์ของใช้ภายในบ้านจากวัสดุเหลือใช้ประเภทเครื่องแต่งกายจากวัสดุเหลือใช้และประเภทสิ่งประดิษฐ์จากวัสดุเหลือใช้ค่ะซึ่งผู้ที่ร่วมส่งผลงานเข้าประกวดนะคะมีทั้งการพัฒนาสร้างสรรค์เป็นถังขยะการนำของเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นเครื่องแต่งกายและก็สิ่งของเครื่องใช้อื่นๆอีกมากมายเลยซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้สำนักงานทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับภาคีเครือข่ายจัดขึ้นค่ะเพื่อที่จะเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับเยาวชนและประชาชนได้ทราบถึงแนวทางในการลดปริมาณขยะและการนำขยะหรือว่าสิ่งของเหลือใช้เนี่ยไปดัดแปลงให้เกิดประโยชน์ต่อกันก่อนที่จะนำไปกำจัดนะคะรวมทั้งเปิดโอกาสให้เยาวชนและประชาชนเนี่ยก็ได้มีเวทีในการแสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์มีโอกาสในการพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ในเชิงพาณิชย์ได้ต่อไปด้วย
ครับ
นะคะทำออกมาเก๋ไก๋ถูกใจก็เนาะสร้างรายได้อีก
อืม ใช่ครับ
นะคะ
เอาละครับ เรื่องต่อไปเดี๋ยว